ช่วงที่คุณเริ่มต้นสร้างชีวิตเป็นช่วงที่คุณจะต้องลองผิดลองถูกมากที่สุด และแน่นอนครับในการลองผิดลองถูก เพื่อให้ตัวเองเนี่ยเจอสิ่งที่ตัวเองชอบหลงใหลและถนัดและเชี่ยวชาญจริงๆ คุณจะต้องเจอความผิดพลาดล้มเหลวมากมายครับ แต่นั่นแหละครับคือบทเรียนที่ดีที่สุด ที่จะช่วยให้คุณเป็นคนที่เก่งขึ้น ลองคิดดูสิครับว่าอะไรก็ตามที่เราเนี่ยเคยทำผิดพลาดไป แล้วเราเนี่ยมองหาบทเรียนมากกว่าที่จะซ้ำเติมตัวเอง โทษตัวเองหรือว่าโทษคนอื่นนะครับ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยเติบโตได้มากขึ้น เพราะบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยกว่าจะเจอความถนัดของตัวเอง กว่าจะเจอสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆนะครับ บางครั้งเนี่ยคุณเชื่อไหมบางคนเนี่ยแทบจะล้มมาตลอดเลยนะครับ เป็นปี2-3 ปี บางคนหนักหน่อยทั้งชีวิตครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสำเร็จเพียงหนึ่งครั้งมันคุ้มไหมครับเขาถึงบอกว่าความสำเร็จเนี่ยมันหอมหวานครับ ให้เราเนี่ยอุทิศตนอุทิศเวลาทั้งหมดเนี่ยเพื่อสร้างมันจริงๆ ช่วงระยะเวลาหนึ่งคุณสร้างชีวิตคุณอาจจะทำงานหนักนอนดึก กินข้าวไม่เป็นเวลาครับ รู้สึกว่าอึดอัดขมขื่นมากๆเลยครับ แต่แน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณเจอระบบของตัวเอง เจอความเชี่ยวชาญที่ตัวเองชอบ และสร้างระบบความมั่งคั่งนั้น สร้างความเชี่ยวชาญนะครับมากขึ้นมากขึ้น คุณก็จะได้รับเงินตามศักยภาพของคุณครับ อย่ารับเงินตามเงินเดือน แต่รับเงินตามศักยภาพของตัวเอง แต่แน่นอนครับ ช่วงที่คุณค้นหามันคุณต้องลองผิดลองถูก เพราะฉะนั้นให้ยืดหยุ่นและมองว่าทุกเรื่องเนี่ยเป็นบทเรียนในชีวิต พิมพ์พร้อมกันครับ ทุกเรื่องในชีวิตเป็นบทเรียนโอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ